สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นนิเคอิเช้านะครับวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคมนะครับรอบแรกของสัปดาห์นี้นะครับกลางสัปดาห์ แต้มนะครับปิด 10 แต้มเมื่อวันศุกร์เนาะ19นะครับผม นิเคอิเปิดเช้าหุ้นบวกนะครับ 2.350 เปิด 10 แต้มกับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ตาม 10 แต้มพี่น้องเบิ้ล เด่นนะครับ01นะ0มานะครับ90ครับ70 40 20จับคู่นะครับหุ้นบวกนะครับเช้านี้น่าจะปิดบวกนะครับ71ครับ70มากับ51 40มากับ21 20มากับ01เน้นพี่น้อง ตรงนี้มันมีแต่พี่น้องนะครับมี90นะครับ21อยู่ข้างล่าง01ประมาณนี้นะครับหลักร้อยใส่3ครับ390นะครับ370 340 320 371นะครับ351 321 301เน้นไปที่นะครับ90นะครับ21 01 สำหรับหุ้นนิเคอิเช้านี้นะครับวันจันทร์ที่11กรกฎาคมนะครับหุ้นดึก ปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ยไหล1นะครับผม ก็ระวังไว้นะครับถ้าพี่น้องมาระวัง21กับ01นะครับขอให้โชคดีครับสำหรับวันจันทร์รอบเช้าครับ